พบกับมหกรรมเพื่อคนรักกาแฟสุดยิ่งใหญ่ Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบสอง The Future ออกแบบอนาคตกาแฟไทย ก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ด พร้อมเดินทางสู่อนาคตในทิศทางใหม่ โอกาสใหม่ และความเป็นไปได้ใหม่ๆ เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ ให้กับวงการกาแฟไทยอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน หนึ่งในไฮไลท์ของงานนี้คือบูธจาก True Coffee ที่เตรียมเสิร์ฟองค์ความรู้ของโลกกาแฟ การพัฒนาอนาคตวงการกาแฟไทยในทุกด้าน ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ รวมถึงรสชาติที่มีความเป็นไทย และผู้นำนวัตกรรมในธุรกิจกาแฟ สร้างคุณค่าและประโยชน์จากกากกาแฟซึ่งหลายคนคาดไม่ถึง พบกันที่งาน Thailand Coffee Fest สองพันยี่สิบสอง The Future ออกแบบอนาคตกาแฟไทย สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา Impact Exhibition Center Hall ห้าถึงเจ็ด เมืองทองธานี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ